สวัสดีครับผมผู้ชงโยธาพิทักษ์สายตรวจภาษารับหน้าที่พาคุณผู้ชมไปสำรวจการใช้ภาษาไทยของคนไทยในปัจจุบันครับ วันนี้เรามากันที่เทศกาลชมสวนณอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ครับ และตอนนี้เราจะมาคุยกับเจ้าหน้าที่ครับคุณนุ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
งานนี้ได้มีการจัดแสดงอะไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับในงานเทศกาลชมสวนนะคะ เราก็ได้มีการจัดแสดงพันไม้เมืองหนาวนะคะ แล้วก็กิจกรรมพิเศษในวันสำคัญต่างๆ ค่ะสำหรับในงานนี้นะคะ ทุกท่านห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับในกิจกรรมของอุทยานหลวงราชพฤกษ์ในวันกิจกรรมวันสำคัญพิเศษต่างๆนะคะ ที่เราจะมี การแสดงนะคะ แล้วก็ดอกไม้ต่างๆ ที่ให้ทุกท่านได้ชมกันอย่างเต็มอิ่มค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดถ้าชอบไม้ดอกไม้ประดับงานนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ พูดถึงคำว่าไม้ประดับเป็นอีกคำหนึ่งที่ในปัจจุบันได้มีการนำไปใช้ในความหมายที่เปลี่ยนแปลงไปครับ
ทีมใหญ่ๆก็คือตัวเต็ง ถ้าทีมเล็กๆเนี่ยก็เรียกว่าไม้ประดับเป็นทีมรองบอล
สิ่งที่เป็นรองหรือว่าตัวสำรองเนี่ยค่ะ
ตัวประกอบอะครับ เหมือนเวลาว่าไปงานไหนก็ เห็นคนอื่นเด่นกว่าครับเหมือนเราเป็นไม้ประดับเป็นตัวประกอบครับ
เราเข้าในงานมีงานสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราดู มีแบบไม่มีเอกลักษณ์ในตัวเองก็เลยทำให้ดูเหมือนไม้ประดับลงไปค่ะ
เราไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เอามาเติมให้มีสีสันหน่อย
ในความหมายเชิงเปรียบเทียบตามพจนานุกรมคำใหม่ฉบับราชบัณฑิตยสถานคำว่าไม้ประดับหมายถึงผู้ที่ถูกมองว่าไม่มีความสำคัญไม่มีบทบาทในสถานที่หรือองค์กรนั้นๆเช่นเราเป็นพรรคเล็กๆใครๆก็มองว่าเป็นพรรคไม้ประดับครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับภาษาไทยส่งมาได้ที่แฟนเพจของรายการเรานะครับวันนี้สายตรวจภาษาหมดเวลาแล้วครับพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ